คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่ามีบางคนพูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่กลับเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล คำพูดเพียงไม่กี่คำ ที่ทำให้คุณลุกขึ้นสู้ต่อในวันที่คุณอยากยอมแพ้ หรือบางทีอาจเป็นประโยคสั้นๆ ที่ทำลายความมั่นใจของคุณไปเลยจนถึงทุกวันนี้ และความจริงที่เราต้องยอมรับคือ คำพูดไม่ใช่แค่ลมปากที่เปล่งออกมาแล้วหายไป แต่เป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมาในประวัติศาสตร์ คำพูดสามารถสร้างหรือทำลายอาณาจักร สามารถสร้างหรือทำลายความสัมพันธ์โดยเสี้ยววินาที และที่สำคัญที่สุดคือมันสามารถสร้างหรือทำลายตัวตนของเราให้สูญเสียมหาศาล และบางครั้งอาจทำให้เรากลายเป็นคนใหม่ในทางที่ดีหรือไม่ดีก็ได้ เพียงแค่คำพูดจากใครบางคน หรือจากตัวเราเอง วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งสู่จิตใจของคนพูดเก่ง ที่น่าสนใจ และมีความสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตประจำวันของพวกเราหลายๆคน นั่นคือคำพูดคืออำนาจ ใช้อย่างไรให้ได้ผล คำพูดเป็นเครื่องมือทรงพลังที่บุคคลสำคัญระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางการเมือง นักธุรกิจชั้นนำหรือนักจิตวิทยาชื่อดัง ต่างก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่า คำพูดสามารถสร้างแรงบันดาลใจ โน้มน้าวใจและเปลี่ยนแปลงความคิดของผู้คนได้ ลองคิดถึงช่วงเวลาที่มีคนพูดอะไรบางอย่าง ที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดอย่างที่สุด คำพูดนั้นยังคงติดอยู่ในความทรงจำของคุณอยู่ใช่ไหม นักจิตวิทยาเชิงประสาทวิทยาพบว่า สมองของเราประมวลผลคำพูดเชิงลบ เข้มข้นกว่าคำพูดเชิงบวกถึง 5 เท่า เป็นปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกว่า อคติเชิงลบหรือ negativity bias ซึ่งมีหลักฐานมาจากวิวัฒนาการของมนุษย์ในยุคก่อน ในยุคดึกดำบรรพ์การให้ความสำคัญกับข้อมูลเชิงลบมากกว่าเชิงบวก เป็นนกลไกการเอาตัวรอดที่สำคัญ การตอบสนองอย่างรวดเร็วและรุนแรงต่อภัยคุกคาม ช่วยให้บรรพบุรุษของเราอยู่รอด การไม่สนใจเสียงสวยงามของนก อาจไม่มีผลร้ายแรง แต่การไม่สนใจเสียงคำรามของสิงโต อาจหมายถึงความเป็นความตายที่กำลังจะเกิดขึ้น กลไกทางประสาทวิทยาได้อธิบายไว้ว่า เมื่อเราได้รับข้อมูลเชิงลบเช่นคำวิจารณ์ หรือคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ สมองส่วนอะมิกดาลา จะตอบสนองทันที ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการประมวลผลเกี่ยวกับอารมณ์ โดยเฉพาะความกลัวและความวิตกกังวล จะถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง ทำให้เกิดการหลั่งฮอร์โมนความเครียด อย่างคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน การศึกษาด้วยเทคโนโลยี fMRI แสดงให้เห็นว่า เมื่อเราได้ยินคำวิจารณ์หรือคำพูด เชิงลบ กิจกรรมในสมองจะเข้มข้นและกระจายในวงกว้างมากกว่าเมื่อได้ยิน คำชม และข้อมูล เชิงลบจะถูกประมวลผลอย่างละเอียด และถูกจดจำได้ดีกว่า ข้อมูลเชิงบวกซะอีก เพราะว่าคำวิจารณ์หรือประสบการณ์เชิงลบ จะถูกเก็บบันทึกลงในความทรงจำระยะยาวอย่างรวดเร็วและเข้มข้น งานวิจัยพบว่าคนส่วนใหญ่ สามารถจดจำเหตุการณ์เชิงลบในชีวิตได้มากกว่า และละเอียดกว่าเหตุการณ์เชิงบวก เมื่อเราได้รับคำชมเชยสมองจะหลั่งสารโดปามีน ซึ่งให้ความรู้สึกดี แต่ผลกระทบมักเป็นเพียงชั่วคราว ในขณะที่คำวิจารณ์จะกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติก ซึ่งเป็นส่วนของระบบการตอบสนองต่อความเครียด ที่มีผลระยะยาวต่อร่างกายและจิตใจ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องร้ายเสมอไป เพราะเมื่อเราเข้าใจพลังนี้ เราก็สามารถใช้มันในทางที่ดีได้ การตระหนักรู้ถึงผลกระทบของคำพูดเชิงลบทำให้เราสามารถพัฒนาความระมัดระวังในการสื่อสาร เราสามารถเลือกถ้อยคำที่สร้างสรรค์ แม้ในสถานการณ์ที่ต้องให้คำวิจารณ์ หรือแสดงความไม่เห็นด้วยก็ตาม เมื่อต้องให้ข้อเสนอแนะ เราสามารถใช้เทคนิคแซนด์วิช โดยห่อหุ้มคำแนะนำเชิงปรับปรุงไว้ระหว่างคำชื่นชมที่จริงใจ ซึ่งช่วยลดผลกระทบทางลบ และเพิ่มโอกาสที่อีกฝ่ายจะรับฟังอย่างเปิดใจ ที่สำคัญคือความเข้าใจ มันยังช่วยให้เราพัฒนาภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ได้ เมื่อต้องรับมือกับคำวิจารณ์ทำให้เราสามารถแยกแยะระหว่างข้อมูลที่เป็นประโยชน์ กับการโจมตีส่วนบุคคล และใช้มันเป็นโอกาสในการเติบโตแทน ในโลกแห่งการแข่งขัน ผู้ที่เข้าใจและควบคุมพลังของคำพูดได้ จะมีเครื่องมือที่ทรงพลังในการสร้างความสัมพันธ์ สร้างแรงจูงใจ และนำพาทีมไปสู่เป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ คำพูดของคุณกำลังสร้างโลกของคุณในทุกๆวินาที และสิ่งแรกเลยที่คุณต้องเข้าใจ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่สามารถพูด ให้คนอื่นทำตามสิ่งที่คุณต้องการก็คือ คุณต้องเข้าใจก่อนว่า ทักษะการสื่อสารไม่ใช่แค่เรื่องของการพูดเก่ง หรือใช้คำศัพท์ที่สวยหรูอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือความสามารถในการถ่ายทอด ความคิดของคุณให้คนอื่นเข้าใจ เห็นคุณค่าและเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณนำเสนอ การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ต้องเริ่มต้นที่ความชัดเจนในตัวคุณเองซะก่อน แล้วคุณต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า สิ่งที่คุณต้องการสื่อสารนั้นคืออะไร เป้าหมายที่แท้จริงของคุณคืออะไร และเหตุใดผู้ฟัง จึงควรให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณพูด การที่คุณไม่ชัดเจนในความคิดของตัวเองนั้น จะทำให้สารที่คุณส่งออกไปเกิดความคลุมเครือ และไม่น่าเชื่อถือได้ และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ความเข้าใจในตัวผู้ฟังของคุณ คนที่สื่อสารได้ดี มักจะใส่ใจว่าผู้ฟังของพวกเขาคือใคร มีความสนใจในเรื่องอะไร มีความกังวลอะไร มีความเชื่อหรือค่านิยมอย่างไร เมื่อคุณเข้าใจ ผู้ฟังของคุณจริงๆ คุณจะสามารถปรับแต่งวิธีการนำเสนอให้เหมาะสมกับพวกเขา ใช้ภาษาที่พวกเขาคุ้นเคย และนำเสนอในมุมที่พวกเขาสนใจ นอกจากนี้ การสื่อสารที่ทรงพลัง ไม่ได้เกิดจากการที่คุณเป็นฝ่ายพูดอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่เกิดจากการที่คุณรับฟังอย่างตั้งใจ ผู้สื่อสารที่ยอดเยี่ยมมักจะสังเกตปฏิกิริยาของผู้ฟัง และรับรู้ถึงความรู้สึกของพวกเขา และปรับเปลี่ยนวิธีการนำเสนอตามที่จำเป็น การที่คุณแสดงให้เห็นว่า คุณเข้าใจและใส่ใจในความคิดของผู้ฟัง จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และความเชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้น การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ยังเกี่ยวข้องกับการใช้น้ำเสียง ภาษากายและการแสดงออกทางสีหน้าที่เหมาะสมด้วย ไม่ว่าคุณจะพูดอะไร หากน้ำเสียงและท่าทางของคุณ ไม่สอดคล้องกับคำพูด ผู้ฟังก็จะสับสน และไม่เชื่อถือสิ่งที่คุณนำเสนอ สมมุติว่า เพื่อนบอกว่าไม่เป็นไรฉันไม่โกรธ แต่พูดเสียงดัง หน้าก็แดงไปหมดแดง และบางทีกอดอกด้วยซ้ำผมคิดว่าคุณไม่เชื่อว่าเขาไม่โกรธแน่นอน และก็ยังรู้สึกไม่สบายใจไปด้วย มันก็เหมือนการเล่นดนตรี ที่ต้องมีทั้งโน้ตถูกต้องและอารมณ์เพลงที่เหมาะสม ถ้าเล่นโน้ตถูกแต่ไร้อารมณ์ ก็ไม่สามารถสื่อความไพเราะได้อย่างสมบูรณ์ คุณต้องแสดงให้เห็นถึงความจริงใจ ความมั่นใจและความกระตือรือร้น ผ่านทั้งคำพูดและการแสดงออกของคุณ อย่าลืมว่าการสื่อสารที่ทรงพลังมักมาจากการเล่าเรื่องที่น่าสนใจ มนุษย์เราต่างมีสมองที่ถูกออกแบบมาให้ชอบเรื่องเล่า การยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรม และการเล่าประสบการณ์จริง หรือการใช้อุปมาอุปไมยที่เข้าใจง่าย จะช่วยให้ผู้ฟังจดจำและเข้าใจสิ่งที่คุณสื่อสารได้ดียิ่งขึ้น แทนที่จะพูดแต่ทฤษฎีหรือข้อมูลที่เป็นนามธรรม ทักษะการสื่อสารที่ดี ยังรวมถึงความสามารถในการโน้มน้าวใจ ซึ่งต้องอาศัยความเข้าใจในจิตวิทยามนุษย์ คุณต้องสามารถนำเสนอแนวคิดของคุณ ในแง่ที่ผู้ฟังต้องเห็นว่า เป็นประโยชน์ต่อตัวเขา แล้วคุณต้องเข้าใจว่า ผู้คนตัดสินใจจากอารมณ์ และความรู้สึกมากกว่าเหตุผลเสมอ ข้อต่อมาเลยก็คือ คุณต้องรู้จักใช้หลักการ การโน้มน้าวใจ ซึ่งหลักการการโน้มน้าวใจที่มีประสิทธิภาพ มักมีองค์ประกอบแบบนี้ เช่นการสร้างความขาดแคลน การอ้างถึงผู้เชี่ยวชาญ หรือการแสดงหลักฐานที่น่าเชื่อถือ ยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆ สมมุติว่า คุณเป็นพนักงานขายของบริษัทแห่งหนึ่ง ที่ทำแบรนด์เกี่ยวกับเครื่องสำอาง แล้วคุณได้รับหน้าที่ให้ไปนำเสนอขายผลิตภัณฑ์ใหม่ ถ้าคุณใช้หลักการ การโน้มน้าวคุณอาจจะพูดประมาณนี้ว่า คุณอาจไม่ทราบว่าส่วนใหญ่แล้ว ครีมบำรุงผิวทั่วไป มักจะมีสารเคมีที่อาจทำร้ายผิวในระยะยาว ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเราผลิตจากส่วนผสมออร์แกนิก 100% ที่ได้รับการทดสอบทางคลินิกมาแล้วพบว่า ช่วยลดริ้วรอยได้ถึง 60% ภายใน 4 สัปดาห์ ซึ่งลูกค้าของเรากว่า 90% ยังกลับมาซื้อซ้ำและตอนนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษ ให้กับลูกค้า 1,000 คนแรกด้วย แล้วถ้าหากคุณสนใจ คุณก็สามารถจองซื้อทันทีได้เลย พร้อมกับได้โปรโมชั่นพิเศษด้วย พอเมื่อคุณยินแบบนี้แหละ จะทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องซื้อ เพราะว่ามันมีโปรโมชั่นพิเศษ มันมีความน่าเชื่อถืออะ เพราะได้รับการทดสอบทางคลินิกมาแล้ว และนี่แหละ คือเทคนิคการโน้มน้าวที่นักขายหรือนักการเมืองเขาใช้กัน การสื่อสารที่ดี ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ ไม่มีใครเกิดมาเป็นนักสื่อสารที่ยอดเยี่ยมโดยธรรมชาติ แต่ทุกคนสามารถพัฒนาทักษะนี้ได้ ด้วยความพยายามและการฝึกฝนอย่างเป็นระบบ การที่คุณกล้าที่จะเข้าร่วมการสนทนา กล้าแสดงความคิดเห็น และเปิดใจรับฟังข้อเสนอแนะ จะช่วยให้คุณพัฒนาทักษะการสื่อสารของคุณไปอีกขั้น เมื่อคุณเข้าใจและฝึกฝนทักษะการสื่อสารที่แท้จริงเหล่านี้ คุณจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง และสื่อสารความคิดของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในที่ทำงาน ในครอบครัวหรือในชีวิตส่วนตัว การสื่อสารที่ดีจะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง แก้ไขความขัดแย้งอย่างสร้างสรรค์ และนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จที่คุณมุ่งหวัง หากพูดถึงทักษะการสื่อสารที่ดีแล้ว คงต้องนึกถึงโอปราห์วินฟรี ที่เติบโตมาจากเด็กหญิงผิวสีที่เกิดในครอบครัวยากจน ในรัฐมิสซิสซิปปี สู่การเป็นพิธีกรที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งของโลก เธอเล่าว่าจุดเริ่มต้นที่ทำให้เธอค้นพบพลังของการสื่อสาร ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เธอยังเป็นเด็ก เธอเล่าว่า ตอนเด็กๆฉันชอบยืนพูดในโบสถ์ท่องบทกวีและเล่าเรื่องต่างๆให้ผู้คนฟัง ผู้คนมักจะพูดว่าเด็กคนนี้มีพรสวรรค์ แต่ความจริงคือ ฉันไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรพิเศษ ฉันแค่รักที่จะสื่อสารและเล่าเรื่อง โอปราเธอเล่าว่า เส้นทางอาชีพของเธอไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่อเริ่มงานในวงการโทรทัศน์ เธอพยายามเลียนแบบผู้ประกาศข่าวคนอื่นๆ พูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เป็นธรรมชาติ และใช้คำที่ฟังดูเป็นทางการเกินไป ผลคือเธอถูกไล่ออกจากงานผู้ประกาศข่าว แห่งแรกที่บัลติมอร์ มันเป็นบทเรียนที่เจ็บปวดแต่มีค่ามากโอปรากล่าวว่า ฉันเรียนรู้ว่าการพยายามเป็นคนอื่น ไม่มีวันนำไปสู่ความสำเร็จ ฉันต้องเป็นตัวของตัวเอง และจุดเปลี่ยนของเธอก็เกิดขึ้น เมื่อเธอได้งานที่ชิคาโกและเริ่มพูดในแบบที่เป็นธรรมชาติของเธอเอง แสดงความรู้สึกจริงๆ และแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัว เธอเล่าว่า หลังจากนั้นฉันก็เลิกพยายามเป็นคนที่ ฉันคิดว่าผู้ชมอยากให้เป็น และเริ่มเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โอปราเธอได้ค้นพบว่า ความเปราะบางและความจริงใจ คือพลังที่แท้จริงของการสื่อสาร เมื่อเธอกล้าที่จะเปิดเผยเรื่องราวส่วนตัวที่เจ็บปวด เช่นการถูกล่วงละเมิดในวัยเด็ก หรือการต่อสู้กับน้ำหนักของตัวเอง ผู้ชมกลับรู้สึกเชื่อมโยงกับเธอมากขึ้น เธอบอกว่า ฉันพบว่า ยิ่งเราจริงใจมากเท่าไหร่ ผู้คนยิ่งตอบรับดีมากขึ้นเท่านั้น เพราะทุกคนต่างมีเรื่องราวของตัวเอง ทุกคนต่างก็มีความเจ็บปวด ความฝันและความหวัง เมื่อเราแบ่งปันเรื่องราวของเราอย่างจริงใจ มันสร้างพื้นที่ให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยที่จะทำเช่นเดียวกัน เทคนิคที่โอปราใช้คือการฟังอย่างลึกซึ้ง เธอกล่าวว่า ฉันไม่ได้ฟังเพื่อที่จะตอบ แต่ฟังเพื่อที่จะเข้าใจ เมื่อคุณฟังอย่างแท้จริง คุณจะรู้ว่าควรถามอะไรต่อไป และการสนทนาจะไหลไปเองอย่างเป็นธรรมชาติ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้โอปราประสบความสำเร็จ คือความสามารถในการเล่าเรื่อง ที่เชื่อมโยงกับอารมณ์ของผู้ฟัง ผู้คนอาจจะลืมสิ่งที่คุณพูด แต่พวกเขาจะไม่มีวันลืมว่าคุณทำให้พวกเขารู้สึกอย่างไร เธอมักจะเล่าเรื่องที่ทำให้ผู้ฟังหัวเราะ ร้องไห้หรือรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจ โอปราเชื่อว่าการสื่อสารที่ทรงพลัง มักมาจากความเข้าใจในตัวเองอย่างถ่องแท้ คุณต้องรู้ว่าคุณเป็นใคร คุณเชื่อในอะไร และคุณต้องการอะไร เมื่อคุณมีความชัดเจนในตัวคุณเอง ก็คุณจะสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้อย่างชัดเจนเช่นกัน เธอยังย้ำว่า การเป็นตัวของตัวเองคือหัวใจของการสื่อสารที่ดี ไม่มีใครสามารถเป็นคุณ ได้ดีเท่าตัวคุณเอง เธอกล่าวว่า ความแท้จริงคือพลังที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้ บทเรียนที่โอปรามอบให้กับทุกคนคือ การสื่อสารที่ทรงพลัง ไม่ได้มาจากการพูดเก่งหรือการใช้คำที่สวยหรู แต่มาจากความจริงใจ การฟังอย่างตั้งใจ และความกล้าที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง เมื่อคุณสื่อสารจากหัวใจ คุณจะสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลง ให้กับตัวคุณเองและผู้อื่นได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และนี่คือสิ่งที่คุณต้องเข้าใจ ทักษะการสื่อสาร ไม่ใช่แค่เรื่องของการพูด แต่คือการทำให้คนเข้าใจในสิ่งที่คุณคิด เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณนำเสนอ และมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ ลองคิดดูว่าทำไมบางคนที่ไม่ได้เก่งที่สุด ไม่ได้มีไอเดียที่ดีที่สุด หรือแม้แต่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตที่สูงที่สุด กลับสามารถประสบความสำเร็จได้ คำตอบก็คือ พวกเขาสามารถสื่อสารไอเดียของพวกเขาออกมาได้อย่างทรงพลัง คุณค่าของคำพูด คำพูดมีพลังมากกว่าที่คุณคิด คำพูดสามารถเปิดโอกาสหรือปิดโอกาสได้ในเสี้ยววินาที และคำพูดยังสามารถทำให้คนคล้อยตามหรือต่อต้านคุณ และสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ถ้าคุณรู้จักใช้มันให้เป็น ลองย้อนกลับไปดูบุคคลที่เปลี่ยนแปลงโลกอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ เขาไม่ได้เป็นแค่นักประดิษฐ์ แต่เขาเป็นนักเล่าเรื่องที่ทำให้คนทั้งโลกหลงใหลใน Apple และอีกคนหนึ่งก็คืออีลอน มัสก์ เขาไม่ได้แค่สร้างเทสลาหรือ SpaceX แต่เขาสื่อสารวิสัยทัศน์ของเขา ได้ชัดเจนจนคนทั้งโลกให้การสนับสนุน แล้วสิ่งที่เหมือนกันในบุคคลเหล่านี้คือ พวกเขาไม่ได้แค่พูด แต่พวกเขาส่งต่อความเชื่อของตัวเองผ่านคำพูดของพวกเขา พวกเขาทำให้คนอื่น รู้สึกและเชื่อมั่นในสิ่งที่พวกเขานำเสนอ แล้วคุณล่ะ คุณจะใช้คำพูดของตัวเองสร้างอนาคตยังไง คุณอาจมีไอเดียที่เปลี่ยนแปลงโลก คุณอาจมีความสามารถที่ยังไม่มีใครรู้ คุณอาจมีศักยภาพที่สามารถไปได้ไกลกว่าที่คุณคิด แต่ถ้าคุณไม่สามารถถ่ายทอด สิ่งเหล่านั้นออกมาให้คนอื่นเข้าใจและเชื่อมั่นได้ โอกาสของคุณก็จะหลุดลอยไป แต่สิ่งเดียวที่ทุกคนมีเท่ากันก็คือเวลา เว้นแต่ว่าคุณจะใช้เวลานั้น ไปกับการเรียนรู้ทักษะการสื่อสารหรือเปล่า ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำงานสายไหน หรืออยู่ในช่วงไหนของชีวิต การสื่อสารเป็นสิ่งที่คุณต้องฝึกฝน คุณต้องฝึกให้ตัวเอง พูดให้ชัดไม่ใช่แค่พูดเยอะ อธิบายให้เข้าใจง่าย ไม่ใช่ทำให้ซับซ้อน เล่าเรื่องให้คนเห็นภาพไม่ใช่แค่ท่องจำ และทำให้คนรู้สึกได้ไม่ใช่แค่บอกให้เขาฟัง คนเราทุกคนไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับทักษะการสื่อสารที่สมบูรณ์แบบ ทุกคนต้องฝึกฝนและเรียนรู้เอง หากคุณอยากเริ่มพัฒนาทักษะการสื่อสาร ด้วยวิธีง่ายๆ เพียงแค่คุณเริ่มต้นพัฒนาการสื่อสารของคุณตั้งแต่วันนี้ อย่างเช่น 1. ฟังให้มากขึ้น คนที่สื่อสารเก่งคือคนที่เข้าใจผู้อื่นก่อน 2. ฝึกพูดให้กระชับและชัดเจน หลีกเลี่ยงคำฟุ่มเฟือย และพูดให้ตรงประเด็น 3. เล่าเรื่องให้มีอารมณ์ การสื่อสารที่ดีต้องกระตุ้นความรู้สึกของผู้ฟังด้วย 4. สังเกตคนที่พูดเก่ง ให้ดูว่าเขาใช้น้ำเสียง จังหวะและวิธีการพูดอย่างไร 5. กล้าที่จะพูด ไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบก่อน ลองพูด ลอง present แล้วปรับปรุงไปเรื่อยๆ จำไว้ว่า ไม่มีใครมองเห็นศักยภาพของคุณได้ชัดเจนเท่าตัวคุณเอง ถ้าคุณไม่พูดออกมา ถ้าคุณไม่กล้านำเสนอความคิดของตัวเอง แล้วใครจะรับรู้มันล่ะใช่ไหม โลกนี้เต็มไปด้วยโอกาส แต่โอกาสเหล่านั้น มักจะไปหาคนที่สามารถสื่อสารความสามารถและไอเดียของตัวเองได้ชัดเจน ดังนั้น ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง อยากสร้างธุรกิจ อยากสร้างอนาคตที่ดีขึ้น ทักษะที่คุณต้องเริ่มพัฒนาตั้งแต่วันนี้ ก็คือทักษะการสื่อสาร อย่าปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เพียงเพราะคุณไม่กล้าพูด อย่าปล่อยให้ความสามารถของคุณถูกซ่อนไว้ เพียงเพราะคุณสื่อสารมันออกมาไม่ได้ ลุกขึ้นมาฝึกฝนพูดออกไป และสร้างโอกาสให้ตัวเอง เพราะในโลกแห่งความสำเร็จ คนที่พูดได้ดี มักจะเดินนำหน้าคนอื่นเสมอ และถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ หรือคุณชอบสิ่งที่เราแชร์ไปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ฟังด้วยนะครับ เพราะเชื่อไหมครับว่าการแบ่งปันข้อมูลดีๆ ที่มีประโยชน์อย่างนี้ สามารถช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนชีวิตใครหลายๆ คนได้ ถ้าคุณยังอยากได้แรงบันดาลใจดีๆ และความรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริง อย่าลืมกดติดตามพอดแคสต์ของเราไว้ เพื่อไม่พลาดทุกตอนที่จะมาแบ่งปันความรู้และเทคนิคดีๆ ที่สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้จริงครับ ขอให้ทุกคำพูดที่คุณพูดไปในวันนี้ เต็มไปด้วยพลัง และสร้างโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวคุณเองนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกคนโชคดี และเต็มไปด้วยความสำเร็จครับ